มื้อนี้มาวัดเด้อ บัดนี้เด้อ วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ มาวัดก่อน ก่อนจะกลับบ้านพี่น้อง มื้อนี้มาวัดศาลพันท้ายพี่น้อง จะพาไปเบิ่งเนาะ สิมีหยังแหน่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน เชิญ บัดนี้สิพาขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ พาขึ้นข้างบน คันเว้าแล้วขึ้นทางเทิงว่าซั่นซะ ขึ้นทางเทิง โบสถ์หรือว่าสิมเนาะ เอาว่าสิมีหยังแหน่ พาขึ้นไปเบิ่งก่อน ขึ้นมาฮอดมาเถิงแล้วเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ขึ้นมาข้างเทิง พาเลาะเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ปาโธ่ โอ้ย สุดสวยอลังการ ขึ้นมาฮอดข้างเทิงเลยเด้อ เด้อ จะพาไปก่อน ปาโธ่ สิมนี่สูงเนาะ หลังสิมนี่ พาย่างขึ้นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ขึ้นมากราบสักการะบูชา มากราบมาไหว้ก่อน ถ่ายมุมสูงให้เบิ่งบัดนี้ พาเบิ่งมุมสูงเด้อพี่น้อง พาเบิ่งรอบๆ นี่จักหน่อยพี่น้อง จากนั้นแล้วเขามาบูชา มากราบไหว้สักการะบูชา อยู่ทางในเนาะ ย่างมาเบิ่งเจ้างัวเจ้าควายเจ้าทุยก่อน ขี่ไอ้ทุยลุยคลอง